สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เรามาพบกันอีกแล้วนะคะกับรายวิชาภาษาไทยชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งกับคุณครูนัฐชารัตน์ เหมาะสมานนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องฝึกเขียนเรียนวรรณยุกต์นะคะ ก่อนที่เราจะไปเรียนเรามาเล่นเกมปริศนาคำทาย นักเรียนฟังคำถามนะคะสัตว์ร้ายในป่าใหญ่นักเรียนลอง นึกดูซิสัตว์อะไรที่มันดุร้ายอยู่ในป่า คำตอบก็คือ เสือนะคะสอเอือเสือ เสือคือสัตว์ร้ายที่อาศัยอยู่ใน ป่านะ ต่อไปค่ะ ต่อไป เอกเอาไว้ใช้ปูเมื่อกี้เป็นเสือ อ่าเอกคำว่าเอกอันนี้คือไม้เอกนะคะ เอกเอาไว้ใช้ปูจากคำว่าเสือ แล้วเติมไม้เอกลงไปแล้วเอาไว้ใช้ปูด้วยนักเรียนคิดว่าเป็นอะไรคะ คำตอบก็คือเสือนั่นเองนะคะคำแรกคือคำว่าเสือใช่ไหมพอเติมไม้เอกขึ้นไปก็กลายเป็นเสือเสือเอาไว้ใช้ปูนะคะ ต่อไปค่ะ โทใส่สวยงามหรู จากคำเมื่อกี้เป็นเสือเปลี่ยนจากไม้เอกกลายเป็นไม้โท โทใส่สวยงามหรูเมื่อกี้เป็นเสือคราวนี้เปลี่ยนเป็นไม้โทใส่แล้วสวยงามหรูนักเรียนลองทายดูซิว่าจะเป็นคำว่าอะไร คำว่าเสื่อนั่นเองค่ะสอเอือเสือไม้โทเสื่อ นะคะอ่าคำถามชวนคิดจากปริศนาวรรณยุกต์ นักเรียนสังเกตเห็นหรือไม่ว่าคำเขียนคล้ายกันแต่ทำไมเสียงของคำจึงต่างกัน อ่าเพราะว่าเราเติมอะไรลงไปคะเติมวรรณยุกต์พอเราเติมวรรณยุกต์คำที่เขียนเหมือนกันพอเติมวรรณยุกต์ เสียงก็จะ เปลี่ยนนะคะเสียงก็จะต่างกัน นะ เมื่อวรรณยุกต์ต่างกันแล้วมีผลอย่างไรกับคำอ่าเมื่อเราใส่วรรณยุกต์ต่างกันความหมายของคำก็จะต่างกันอย่างเมื่อสักครู่ที่เราเล่นปริศนาคำทายใช่ไหมคะ อ่าอันแรกเลยคือคำว่าเสือ แต่พอเราเติมวรรณยุกต์ไม้เอกเข้าไปก็กลายเป็นเสือซึ่งความหมายก็เปลี่ยนไปใช่ไหมคะ อ่าต่อไปจับคู่วรรณยุกต์ อ่าอันแรกเป็นไม้เอก ไม้โท ไม้ตรี ไม้จัตวา นักเรียนลองจับคู่นะคะ ไม้เอกก็คือรูปนี้ค่ะ เห็นไหมนี่ คู่กันเลย ไม้เอก อันนี้ไม้โท อันนี้ไม้ตรี อันนี้ไม้จัตวา นักเรียนดูหน้าตาของวรรณยุกต์นะคะ อันนี้คือไม้เอก ไม้โท ไม้ตรี แล้วก็ไม้จัตวาค่ะ อ่า คราวนี้เรามาอ่านสะกดคำนะคะ คำแรกคำว่าปา ปอ อา ปา ต่อไปค่ะคำว่าป่า ปอ อา ปา ไม้เอก ป่า คำต่อไปค่ะคำว่าป้า ปอ อา ปา ไม้โท ป้า ต่อไปค่ะ ป๊า ปอ อา ปา ไม้ตรี ป๊า อ่า คำนี้ค่ะ ป๋า ปอ อา ปา ไม้จัตวา ป๋า ทำไมเสียงของคำจึงเปลี่ยนไปคะ เพราะอะไร อ่า เพราะเราเติมวรรณยุกต์ลงไป เสียงของคำก็เลยเปลี่ยนไป อ่า เมื่อเปลี่ยนวรรณยุกต์แล้ว ความหมายของคำเป็นอย่างไรคะ เมื่อเราเปลี่ยนวรรณยุกต์แล้ว ความหมายของคำก็เปลี่ยนไปด้วยเช่นกัน อ่า มาฝึกอ่านสะกดคำอีกค่ะ ตู้ ตอ อู ตู ไม้โท ตู้ บี บอ อี บี ไม้เอก บี ต่อไปค่ะ จ๋า จอ อา จา ไม้จัตวา จ๋า ปี่ ปอ อี ปี ไม้เอก ปี่ อ่า จ่า จอ อา จา ไม้เอก จ่า บ้า บอ อา บา ไม้โท บ้า นะคะ ด่า ดอ อา ดา ไม้เอก ด่า เต่า ตอ เอา เตา ไม้เอก เต่า อ่า อ้า อ อา อา ไม้โท อ้า เก๊ กอ เอ เก ไม้ตรี เก๊ สรุปบทเรียนค่ะ วรรณยุกต์วันนี้เราเรียนเรื่องวรรณยุกต์ใช่ไหมคะ วรรณยุกต์มีทั้งหมดสี่รูปห้าเสียง ตัวอย่างคำที่มีรูปวรรณยุกต์ทั้งสี่รูปก็คือคำว่าเก่ง ป้า เกี๊ยว ก๋วยเตี๋ยว เห็นไหมคะ ทั้งสี่รูปเลย วรรณยุกต์เอก โท ตรี จัตวา นะคะ คราวนี้ใบงาน อ่า ใบงาน ครูให้นักเรียนทำใบงานนะคะ ใบงานที่สองฝึกเขียนวรรณยุกต์เนาะ แล้วคุณครูก็มีนี่ค่ะ ถ้านักเรียนไม่เข้าใจ คุณครูก็มีเฉลยไว้ให้นักเรียนดูด้วยนะ แต่ อย่าแอบดูเฉลยก่อนนะคะ นักเรียนต้องฝึกเขียนฝึกทำด้วยตัวเองก่อน แล้วถ้าไม่เข้าใจก็ค่อย มาดูเฉลยได้นะคะอ่าสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็จบเรื่องการเขียนฝึกเขียนวรรณยุกต์นะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ